พี่ชายแตงโมโพสต์เคลียร์ตัวเอง ไม่เคยบอกว่าถอย ยังสู้เพื่อน้อง ยังเชื่อกฎแห่งกรรม ทำเอาหลายๆคนเกิดคำถามคาใจพอสมควรเลยล่ะค่ะ กับกรณีที่อยู่ๆ ต่อย ดายศ พี่ชายของนางเอกสาวผู้ล่วงลับ แตงโม นิดา พัชรวีระพงษ์ กับลำเท ทนายตั้ม ษิทราเบื้องกำเนิด ทั้งที่ก่อนหน้านี้เป็นฝ่ายไปขอให้ทนายตั้มช่วยเหลือ พร้อมบอกไม่สนใจเรื่องเงิน ขอทำเพื่อน้องเป็นครั้งสุดท้าย ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมา หรือว่าพี่ชายแตงโมจะกลับไปอยู่ฝั่งเดียวกับคุณแม่ภนิดา ที่ประกาศหักหน้าสั่งห้ามทนายตั้มยุ่งเกี่ยวกับคดีแตงโม พร้อมมอบหมายให้ทนายกฤษณะ ศรีบุญพิมพ์สวย เป็นคนดำเนินการเรื่องคดีของแตงโมแต่เพียงผู้เดียว ซึ่งงานนี้ทนายตั้มก็ถึงกับน้ำตาตก บ่นตัดพ้อเข้าใจว่าเลือดข้นกว่าน้ำ ล่าสุดพี่ชายแตงโมก็ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัว ยืนยันสู้เพื่อน้อง ผมไม่เคยบอกว่าถอย ยังทำเพื่อน้องเต็มที่ตามที่กฎหมายรองรับให้ทำได้ ผมยังคงมีความหวังในกระบวนการยุติธรรม ผมยังเชื่อในกฎแห่งกรรมขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามและช่วยเหลือส่งข้อมูลให้ตำรวจต่อไป ขอบคุณทุกคนจากใจครับ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ